ตัวอย่างข้าวสารที่คณะทำงานตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวของรัฐชุดที่ เก้าสิบเอ็ด เก็บจากคลังสินค้ากลางองค์การคลังสินค้าหลังที่สองของบริษัทดีพร้อมแวร์เฮาส์จำกัดตำบลทับยายเชียงอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกพบว่ามีมอดปะปนอยู่จำนวนมากค่ะ หลังจากเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบโกดังแต่พบสภาพข้าวในโกดังกลายเป็นผงและกระสอบข้าวล้มหลายจุดจนไม่สามารถตรวจคุณภาพได้ ล่าสุดนายอารักษ์พรหมณีผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานประธานคณะทำงานตรวจสอบปริมาณและคุณภาพข้าวของรัฐชุดที่ เก้าสิบเอ็ด บอกค่ะว่าเจ้าหน้าที่พยายามเข้าตรวจสอบโกดังของบริษัทดีพร้อมแวร์เฮาส์จำกัดมาแล้วสองครั้งแต่ไม่สามารถทำได้จึงเตรียมปรับแผนตรวจสอบข้าวในคลังสินค้าแห่งอื่นแทนส่วนโกดังที่เกิดปัญหานั้นชุดปฏิบัติการพิเศษจะลงพื้นที่ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งในวันจันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกครั้งค่ะ